อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เก้า อี พี นี้ชื่อว่าทะเลสาบแห่งความฝันแตกสลาย หลังจากฝ่าป่ามายาลึกมาได้ เด็กทั้งสามไลอา เคียน และมีราเดินทางต่อไปตามเข็มทิศเรืองแสง จนถึงทะเลสาบแห่งความฝัน ทะเลสาบนี้เป็นน้ำใสสะท้อนดาวกลางคืน แต่ครั้งนี้กลับแปรสภาพเป็นสีเทามืด และมีคลื่นพลังเวทชั่วร้ายลอยวนอยู่บนผิวน้ำ ความลับของทะเลสาบ นักบวชชราผู้เฝ้าทะเลสาบเล่าว่า ทะเลสาบนี้เคยเต็มไปด้วยความฝันดี และความหวังของผู้คน แต่เงามืดได้แผ่พลังเข้ามา ทำให้ฝันแตกสลาย ทุกคนที่มองทะเลสาบ จะได้ยินเสียงเรียกจากเงามืด พาพวกเขาไปสู่วังวนแห่งฝันร้าย ผู้คนหลายคนที่เดินใกล้ทะเลสาบ ต่างล่องลอยเหมือนถูกดึงเข้าไปสู่ความฝันร้าย เผชิญหน้ากับพลังชั่วร้าย ทันทีที่เด็กๆก้าวใกล้ใกล้ผิวน้ำ พลังเงามืดดึงพวกเขาเข้ามาในโลกแห่งฝันร้ายส่วนตัว ไลอาเห็นภาพเมืองรูมิลาพังพินาศเพราะความกลัว เคียนเห็นห้องทดลองระเบิด ล้มเหลวในการคิดค้นสิ่งสำคัญ มีราเห็นเสียงหัวเราะของเธอหายไป กลายเป็นความเงียบสนิท การกอบกู้ทะเลสาบ เด็กๆจำได้ถึงบทเรียนที่ผ่านมา เคียนวิเคราะห์ว่าความฝันร้ายเกิดจากพลังความคิดเชิงลบ ไลอาใช้ความกล้าเผชิญหน้ากับภาพลวงตา มีราส่งเสียงหัวเราะบริสุทธิ์ปล่อยความหวังออกไป ทั้งสามผสานพลังกับพิณแห่งประกายดาวและขนนกสีรุ้งที่ได้จากป่ามายาลึกมา เสียงหัวเราะและทำนองของพิณดังก้องทะเลสาบ น้ำเริ่มใสกลับคืน ดวงดาวสะท้อนผิวน้ำสวยงามเหมือนเดิม ฟื้นฟูความฝัน ผู้คนอยู่ในฝันร้าย ค่อยๆฟื้นสติ พวกเขาหัวเราะ ร้องไห้ และกอดกันด้วยความดีใจ ทะเลสาบกลับเป็นสถานที่แห่งฝันดีอีกครั้ง นักบวชได้มอบประกายดาวแห่งความหวังให้เด็กทั้งสามเป็นของขวัญ สิ่งนี้จะช่วยให้พวกเจ้าเห็นแสงแห่งความหวัง แม้ในเวลาที่มืดที่สุด คืนนั้นเด็กๆนั่งริมทะเลสาบ มองแสงสะท้อนจากดวงดาว ไลอายิ้มและพูดเบาๆว่า ไม่ว่าเงามืดจะแข็งแกร่งแค่ไหน ความหวังและมิตรภาพของเราจะทำให้มันไม่มีวันชนะ เด็กๆทั้งสามคนได้ออกผจญภัย ถึง อี พี ที่ เก้า ซึ่ง อี พี ต่อๆไปนั้น เด็กๆจะเดินทางไปไหนบ้าง ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้ช่องเล็กๆในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ